โอเค เมื่อกี้อะเรายังไม่ได้ปิดแชทแล้วอยู่ๆมันก็หลุดนะคะ เราต้องกดมาที่คลังใช่ไหม แล้วก็ชุดนี่เราจะใส่ skin นี้นะคะ เป็น skin ของแวมไพร์นะคะ ตัวนี้ภาษาอังกฤษชื่อ Hidden มั้งคะถ้าจำไม่ผิดนะ วิธีเล่นนะคะ ก็มันจะมีเครื่องปั่นไฟอยู่ แล้วก็มันจะมีให้กดนะคะ แล้วก็เราก็จะต้องแบบเนี่ยอันเนี้ยเครื่องปั่นไฟถูกไหม คือเราก็จะต้องกดเข้าไปแล้วมันก็จะมีแบบเป็นที่กดนะคะ เป็นวงๆ แล้วให้เรากดให้โดนสีขาวหรือไม่ก็ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าเกิดว่ากดโดนไฟก็จะขึ้น แต่ถ้ากดไม่โดนฆาตกรก็จะเห็นแล้วเราก็จะปั่นไฟได้ช้าลงด้วยนะ วิธีเล่นก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ ที่เหลือก็จูฆาตกร ส่วนถ้าเป็นฆาตกรนะคะ มันจะมีเป็นแบบเป็น skill ต่างๆนะคะ แต่ตอนนี้เราจะไม่เล่นเจสันแล้วนะ เราจะเล่น Hidden ตัวใหม่ ที่เพิ่งได้มา นั่นเอง เหมือนผู้หญิงคนนี้จะล้มแล้วด้วยนะเนี่ย ก็เดี๋ยวเราพาทัวร์ map ในนี้ก่อนดีกว่านะ ส่วน shop นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครนักฆ่าทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ภาษาอังกฤษชื่อไมเคิลไมเยอร์นะคะ ภาษาไทยชื่ออะไรนะ The Stalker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  แหละ ส่วนอันนี้ชื่อ Jake the Killer นะคะ แล้วก็ตัวนี้ชื่อ Hidden คือตัวที่เราใช้อยู่นั่นเอง ส่วนตัวนี้ชื่ออัศวินนะคะ คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาอังกฤษมันอ่านว่าอะไรอะนะ ส่วนอันนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ใช้หอกในการตี ชื่อ the อะไรอะ The Wild เหรอ The Wild นะคะ ส่วนตัวนี้เจสันเราจะได้มาตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือ ตัวอะไร ชื่อตัวอะไรก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็แต่ละตัวถ้าเกิดมีเลเวล 15 ขึ้นไปหรือ 30 ขึ้นไปก็จะได้ perk นะคะ perk ก็คือสิ่งที่แบบเป็นสิทธิประโยชน์นะคะ คือแบบเหมือนแบบเป็นความพิเศษอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฉากรอดของผู้เล่นนะคะ ก็แต่ละ map นะคะ ฉากรอดจะไม่เหมือนกันนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตานี้ใครจะได้เป็น เหมือนตานี้คนที่ชื่อ ขึ้นต้นด้วยตัว E อะค่ะ ไหนดูซิคนไหนเอ่ย คนนี้ค่ะ คนที่ชื่อเอลนะ จะได้เป็นคนต่อไปนะคะ ดูจากตรงสีแดงๆได้เลยนั่นเอง ถ้าของเรามีมากสุดเราก็จะได้เป็น นั่นเอง นะ ส่วนของที่สามารถซื้อได้นะคะฆาตกรก็บอกไปแล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปืนที่เรา คือเราจะต้องแบบ เดาแบบมันจะเป็นโชดวงอะค่ะ แบบสมมติจะยิงออกไม่ยิงไม่ออกสำหรับคนที่รู้จัก Forsaken นะคะ จะคล้ายๆ Chain เลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเรดาร์นะคะ ถ้าฆาตกรอยู่ใกล้มันก็จะดัง ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นประตูที่ warp ไปที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิด warp ไปด้านหลังฆาตกรฆาตกรก็จะเห็นแล้วก็ตีตุยนั่นเอง อันนี้ไฟฉายขอแนะนำสำหรับมือใหม่เลยนะคะ ไฟฉายเนี่ยสามารถส่องหน้าฆาตกร ฆาตกรก็จะตาขาว ส่วนอันนี้ คุกเข่าเพื่อรับการรักษาจากสแปมจบลงแล้ว อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ส่วนดาบก็สามารถ ตีได้นะคะ ซึ่ง